กลับเข้าสู่รายการคลินิคไทยจีนในเบรกที่2นะครับคุณผู้ชมครับ ถ้ามีคำถามต้องรีบแล้วนะครับเหลือเบรกนี้แล้วก็เบรกสุดท้ายเบรกหน้าแล้วจบแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้มีสายมานะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของต่อมลูกหมาก รู้สึกว่าเคสนี้ก็เป็นเคสที่น่าสนใจที่จะเอามาขยายความนะครับขอเรียนเชิญครับคุณหมอครับ
<coughs> พอเราพูดถึง ต่อมลูกหมากนะฮะพออายุสัก50ขึ้นไป
ครับ ครับ
นะฮะ เราก็ต้องมีการตรวจ
ครับ
50-60ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ โอเคอยู่
ตรวจเองได้ไหมครับ แบบ
ตรวจเองได้ไหม
ครับ
ไม่ได้
แบบผู้หญิงเนี่ยที่เขาบอกว่าสามารถที่จะจับเองคลึงเองอะไรเงี้ยแล้วก็รู้ว่ามันโตขึ้นไหม มีจุดหรือว่ามีเนื้ออะไรโผล่ งอกขึ้นมาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ครับ
จะได้ไหมถ้าคุณมีประสบการณ์ได้
ครับ
นะครับวิธีการตรวจของต่อมลูกหมากโต นะครับ
ครับ
ถ้าต่อมลูกหมากโตปั๊บ หมอแผนปัจจุบันเขาก็จะตรวจนะฮะการตรวจใช้นิ้วเหมือนกัน ใช้นิ้ว
ครับ
เข้าไปทางทวารหนัก นะฮะแล้วก็ไปลงรูปดูรูปตรงต่อมลูกหมากดู
ครับ ครับ
หมอที่มีประสบการณ์ลูบทีเดียวรู้เลยว่า เคสนี้เป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็ง
โอ้ เข้าไปทางทวารหนัก
ต้องไปเข้าไปทางทวารหนัก
เข้าไปลึกเลย <laughs> ไม่กล้าถามเลย
นะครับนี่คือ ทางการแพทย์เขาก็จะตรวจอย่างนี้ตรวจด้วยเบื้องต้นเขาจะตรวจอย่างนี้
ครับ
นะครับถ้าเป็นต่อมลูกหมากโตผิดปกตินะครับ
ครับ วิธีการตรวจถ้าใช้มือแพทย์แผนปัจจุบันกับแพทย์แผนจีนใช้วิธีเดียวกันไหมครับ
ถ้า แพทย์แผนจีนเราไม่มีคำว่าต่อมลูกหมากโต เราจัดอยู่ในกลุ่มที่ว่าเป็นปัสสาวะผิดปกติ
ครับ ครับ
ปัสสาวะผิดปกตินะฮะต่อมลูกหมากโตจริงๆแล้วก็คืออะไรคือตัวต่อมลูกหมากเนี่ย มันอยู่ตรง ใต้ของ กระเพาะปัสสาวะ
ครับ
พอกระเพาะปัสสาวะป๊บลงมาถึงป๊บมันจะมีเป็นท่อลงมา
ครับ
เป็นท่อลงมา ตัว ต่อมลูกหมากเนี่ยก็จะมีสองตุ่มอยู่ตรงนั้น
ครับ
นะฮะสองตุ่มอยู่ตรงนั้นนะครับ พอ <coughs> สองตุ่มเนี้ยทำหน้าที่ในการ สร้างฮอร์โมนชาย
ครับ
ฮอร์โมน นะฮะ ทีนี้ พออายุมากแล้ว
ครับ
นะฮะ อายุมาก ทีนี้ ฮอร์โมนมันก็น้อยลง
ครับ
ถูกไหมแต่ ความต้องการของเราไม่ยอมน้อยสักที
อืม
ทางจิตไม่ยอมน้อย
ครับตัณหาและราคะ
ก็เลย
ก็ยังปกติอยู่
<laughs> ทำให้การผลิตมันน้อยลงรู้สึกว่ามันไม่เพียงพอ
ครับ ครับ
ไม่เพียงพอทำยังไง
ครับ
นะฮะพอไม่เพียงพอปั๊บ ก็เลยทำให้ต้องขยายโรงงาน
ครับ
ขยายการผลิต
อ่าฮะฮะ
มันก็เลยทำให้ไอเซลล์เนี่ยโตขึ้นมาทำให้เพื่อมาสร้าง
ครับ อืม
ฮอร์โมนให้เท่ากับ
ครับ
ให้เพียงพอในการใช้นะ
อ่าก็เลยกลายเป็นต่อมโต
ใช่ก็เลยขยายออกมา
ผิดปกติ ครับ
นั่นแหละ
ครับแต่ว่าเป็นเข้าใจได้กับผู้ที่สูงวัย
ครับ
นะครับตอนนี้พักนิดนึงครับคุณหมอครับมารับสายของคุณจิตสิริจากกรุงเทพมหานคร สวัสดีครับคุณจิตสิริครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับขอเชิญบอกโลกเลยครับ
อยากขอปรึกษาหน่อย คุณหมอคะ
ครับผม
ฉันเป็นอย่างนี้นะคะ มาหลายเดือนแล้วพอจบรายการนี้จะง่วงมากมากเลยค่ะ
ครับผม
นะ
แล้วทำไมหลังง่วงจบหลังจบรายการนี้ทุกครั้งเลยนะครับ
มันพอดีกับเวลา
ครับ ครับผม
แสดงว่ารายการนี้เป็นยานอนหลับหรือเปล่าออกฤทธิ์ตอนนี้พอดีเลยป่ะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ พอเดี๋ยว บ่าย นอนไปแล้วนะคะถ้านอนไปพอบ่ายแล้วก็จะนอนอีกครั้งหนึ่งจะง่วงอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ค่ะแล้วพอถึงตอนกลางคืนประมาณ2 ทุ่มก็จะง่วงมากแต่ก็ไม่กล้านอนเพราะคุณหมอบอกว่าให้นอนหลัง4 ทุ่มครึ่งจะได้ดีมาก
ครับ
ครับ
ก็เลยพยายามทนถึง4 ทุ่ม
โอ้
นอนตี 3ก็จะตื่น
ครับ
ครับ
ทีนี้นอนไม่หลับแล้ว
ครับ
ครับ ครับถ้าอายุเท่าไหร่แล้วครับ
65แล้วค่ะ
65แล้ว
ค่ะ
ครับผม 65 อายุก็ยังไม่เยอะเนาะ
อยากนอนเป็นช่วงๆเป็นหลินหุ้ย
อย่านอนเป็นช่วงๆครับผม ตอนหลัง ประมาณสัก10 โมง 11 โมงช่วงนั้นจะชอบมักจะนอนชุดรอบหนึ่งถูกไหม
ค่ะค่ะ
ครับผม
แล้วบ่ายก็จะนอนอีกช่วงหนึ่ง
ตอนบ่ายกี่โมงครับ
สักบ่ายสัก2 โมง
อ๋อบ่ายโมงบ่าย2 โมง
ค่ะ
ตอนเช้าตื่นกินข้าวกี่โมงครับ
กินข้าวตอน8 โมงครึ่ง
8 โมงครึ่ง
ค่ะ
ครับแล้วช่วงบ่ายตอนเที่ยงนะครับ
เที่ยงก็กินเอาเที่ยงครึ่งหรือบ่ายโมง
เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง
ค่ะ
ก็แสดงว่าหลังจากกินข้าวประมาณสักชั่วโมงหนึ่งถูกไหม
ค่ะค่ะ
ครับผม ทางเดินอาหารมีปัญหาไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ทางเดินอาหารไม่มีปัญหาเนาะ
ค่ะ
ครับผมคืออย่างนี้ครับ แพทย์จีนเราบอกว่าอย่างนี้เนาะคือว่า ร่างกายของลมปราณของร่างกายมีจำนวนจำกัด
ค่ะ
นะครับก็คือ มีเท่าไหร่ก็เท่านั้น
ครับ
นะครับให้เวลาลมปราณในร่างกายมันต้องแชร์ให้กับทุกสัดส่วนของร่างกาย อย่างเช่นว่าเวลาเราทำงานอยู่ก็ต้องแชร์ให้กับทางสมองได้เยอะขึ้น นะที่อื่นก็จะน้อยลงเพราะเราเวลาเราทำงานใช้สมองเยอะๆมือเท้าก็จะเย็น
อ่า อ่า
นะครับทีนี้ เวลาเราหลังจากเรากินข้าวไปแล้วนะครับ ลมปราณก็ต้องไปย่อยอาหารให้มากกว่าปกติ
ค่ะ
ก็เลยเข้าไปอยู่ข้างในพอเข้าไปอยู่ข้างในปั๊บก็เลยขึ้นสมองไม่ค่อยพอพอขึ้นสมองไม่ค่อยพอก็จะทำให้เรา ง่วงง่าย
อ่า
อย่านอน
อ่า
นะครับวิธีการง่ายๆก็คือ อย่านอนก็นอน
ถ้าอยากจะนอนก็นอนเลย
ครับ
ครับ
อายุขนาด60กว่านี่ นอนได้ครับนะครับก็คือเวลาเรา กินข้าวเสร็จนะฮะให้พักสักนิดหนึ่ง แต่ว่านอนในที่ความหมายของผมตรงนี้ไม่ได้ให้นอนราบลงไป
ครับ
นะฮะให้นั่งอยู่ที่โซฟาต้องโซฟาที่ ดีๆหน่อยนะอย่าไปอยู่ที่เก้าอี้เดี๋ยวหกล้ม
อ๋อครับ
นะครับ แล้วก็หลับตานอนงีบสักนิดหนึ่ง
อ่า
ครับ
สักพักหลับสักทีเดียวจบ
แต่นั่งอย่านอน
อย่านอนลงไป
ครับ
นะฮะนี่คือข้อแรกก็คืออย่านอน
หรือถ้านอนนี่เดี๋ยว
แต่นั่นก็คือนอน
กรดไหลย้อนอีกนะ
ก็ไหลย้อนอีกตัวหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรานอนแล้วก็จะนอนเยอะไป
อ่าครับ
นะฮะให้สัมผัสงบทีเดียวพอสัมผัสงบทีเดียวแล้วเราก็จะรู้สึกสดชื่นแล้วก็ลุกขึ้นมาเลย นะครับนี่คือข้อแรก นะฮะข้อที่สองสาเหตุที่เป็นอย่างนี้แสดงว่าอะไรแสดงว่าลมปราณเราพร่องเราไม่พอ
ครับ
นะฮะเพราะว่า ปกติแล้วเรากินข้าวเสร็จถึงแม้มาจะมาช่วยย่อยเยอะแต่ก็มันต้องเพียงพอกับการใช้ชีวิตประจำวันถูกไหม
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เราไม่เพียงพอกับการใช้ชีวิตประจำวันนั่นหมายถึงว่าลมปราณเรามันไม่พอ ก็คือพูดง่ายๆแบตเตอรี่มันอ่อนกว่าคนอื่น
เดี๋ยวหลับเดี๋ยวหลับ
แบตเตอรี่มันอ่อนกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นวิธีการตอนนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องลุกขึ้นมาออกกำลังกาย
ค่ะ
นะครับพยายามออกกำลังกายหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะสร้างลมปราณของตัวเราเองขึ้นมานะเมื่อลมปราณดี
ค่ะ
นะมันก็จะ แชร์ได้ทุกที่ นะไม่ใช่ว่า แชร์จนแบบดึงเอา ทุกที่ ลมปราณทั้งหมดมาจ่ออยู่ที่กระเพาะอาหาร
ครับ
โดยที่ที่อื่นเขาไม่มีเลย
อืม แล้วถ้าอย่างสูงวัยอย่างนี้เนี่ย น่าจะออกกำลังกายด้วยวิธีอะไรแล้วตอนกี่โมงครับ
อายุ60กว่าไม่เดี๋ยวนี้ ยังไม่ได้เข้าถึงศูนย์วัยนะ อันนี้ยังถือว่ายังเป็นวัยรุ่นตอนปลายอยู่
แต่ แต่คุณหมอคะ
วัยกลางคนตอนปลายหรือเปล่า
คุณหมอคะ
นะครับก็คือว่าอายุยังไม่เยอะนะ60กว่านี่ยังออกกำลังกายได้เยอะอยู่นะฮะ
แต่ว่าคุณหมอคะ
อาจจะเดินเร็วนะครับเดินเร็ว เร็ว
กี่นาทีครับ
ๆเริ่มจาก10 15 นาที20 นาที
ครับ
นะฮะเดินเร็ว15นาที 20 นาทีแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นไป
ค่ะ คุณหมอคะ
ครับเจนครับ
คุณหมอคะคืออย่างนี้ค่ะตีสี่นะคะดิฉันจะ
ครับ
เล่นโยคะประมาณครึ่งชั่วโมง
อื
ครับผม
ม
มันจะพอไหมคะ
คือ โยคะจริงๆแล้วโยคะเป็น การออกกำลังกายที่ดีมาก
อ่า
นะฮะผมเคยอ่านหนังสือเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องโยคะที่มาจากต้นตอที่อินเดีย
ครับ
นะฮะผมมีความรู้สึกว่าโยคะนั้นเหมือนกับ
อ่า
เล่น ไทเก๊กของจีน
ค่ะ
ครับ
นะครับคือประกอบด้วยสองส่วนส่วนหนึ่งคือ ท่าทาง นะครับอีกส่วนหนึ่งคือทางจิต
ค่ะ ค่ะ
นะครับโยคะเป็นการฝึกจิตชนิดหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
นะเพียงแต่ว่าเวลาผมไม่แน่ใจเหมือนกันทำไมเวลาเราเอามาแล้วเหลือแต่ท่า
ค่ะ
เหลือแต่กายทางจิตทำไมหายไปเหมือนกับที่เราเล่นไทเก๊ก
ค่ะ
นะผมเคยเห็นหลายครั้งที่คนไทยเล่นไทเก๊กนะฮะ
ครับ
เรื่องจิตหายไปเหลือแต่ท่าสวย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นโยคะดีไหมดีครับนะครับแต่โยคะอย่างที่ผมว่าเป็นการฝึกจิตในตัวนะครับเพราะฉะนั้นตอนเช้าๆลุกขึ้นมาเล่นโยคะแล้วก็ฝึกจิตนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่า อาจจะไม่เพียงพอ อาจจะไม่เพียงพอ
ครับ
นะครับคือที่เมื่อตอนนี้ลมปราณเราน้อยลงเราต้องออกกำลังกายที่แขนขาบ้าง
ให้มากขึ้น
นะครับแพทย์จีนเราบอกว่าม้ามควบคุมแขนขา
ครับ
นะฮะในขณะเดียวกันม้ามเป็นตัวควบคุมเรื่องทางเดินอาหารการย่อยอาหารและก็ขนส่งอาหาร
ครับ
นะฮะ เวลาจะสร้างลมปราณจำเป็นต้องใช้ม้ามใช้อาหารจากม้ามถ้าม้ามทำงานบกพร่อง ก็จะไม่สามารถสร้างลมปราณได้เพราะไม่มีสารอาหารนี่
ครับ
จะไปสร้างลมปราณยังไง
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกกำลังกายเพื่อให้
ครับ
ม้ามทำงานดีขึ้นเพื่อย่อยอาหารได้ดีขึ้นเพื่อมามีสารอาหารไปสร้างลมปราณได้ดีขึ้น
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอย่างนี้ครับก็คือ ตัวโยคะเราก็ยังทำต่ออยู่
ค่ะ
นะฮะหลังจากทำเสร็จแล้ว นะ ลุกขึ้นมาแล้วก็ไปเดิน
ครับ
นะฮะในบริเวณบ้านเดินเร็วนะฮะสัก15นาทีขึ้นไปนะแล้วค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มไป เดินเร็วสัก45นาทีนะฮะคิดว่าก็จะช่วยคนได้เยอะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตกโอเคไหมครับ
ค่ะแล้วอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ก็คุณแม่เป็นอัลไซเมอร์มา แต่ท่านเสียชีวิตไปแล้วทีนี้มีบางคนบอกว่าลูกจะมีกรรมพันธุ์นี้ เป็นไปได้ไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับอัลไซเมอร์ยังไม่ได้พบว่า
เป็นกรรมพันธุ์
เป็นกรรมพันธุ์
ครับ
อ่า
นะครับเพียงแต่ว่าถ้าแม่เราเป็น
อ่า
ให้เราระวังว่าตัวเราโอกาสเป็นค่อนข้างสูง
อ่า
นะครับเพราะว่าเราคุยกันอยู่หลายครั้งที่นี่ก็คือ
ครับ
ลูกนั้นมันเป็นการเลียนแบบ
ลูกผลของ สิ่งที่ลูกเป็นนั้นคือการเลียนแบบจากพ่อแม่
จากพ่อแม่
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะเรื่องทางการกินอาหารนะฮะตอนเด็กๆนี่เราไม่มีสิทธิ์เลือกกิน
อืม
นะฮะแม่ทำอะไรเราก็ต้องกินอย่างนั้น
คือการเลียนแบบแต่อาจจะไม่ใช่กรรมพันธุ์แต่ว่าถูกสั่งสมมาแบบนั้นถูกสอนมาแบบนั้น
ใช่ สะสมมาแบบนั้นใช่เราบอกว่าดูนางให้ดูแม่
ดูแน่ๆให้ดูที่แม่นาง แม่ของนาง
ถูกไหมฮะคือทำไมเราต้องอย่างนั้นก็คือว่าแม่นั้นเขาสอนเราเขาเป็นคนสอนเราเพราะฉะนั้นแม่เป็นคนที่ปฏิบัติยังไงลูกโอกาสที่จะปฏิบัติ
ครับ ครับ
อย่างนั้นค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
นะถ้าหากว่า แม่เป็นอัลไซเมอร์มาแสดงว่าแม่ต้องมีทำอะไรปฏิบัติอะไรที่บางอย่างที่ผิดกับคนอื่นทำไมคนอื่นเขาไม่เป็นเราเป็น
ครับ
ถูกไหมฮะแสดงว่ามีอะไรผิดพลาดอยู่
อืม
แล้ว เรา ไปรับมรดกจากแม่มาเพราะเราก็มีโอกาสผิดพลาดได้เยอะเหมือนกันถ้าหากว่าพ่อแม่โดยเฉพาะแม่
ครับ
มีโรคอะไรนะเราเป็นลูกสาวให้เราวางไว้
ครับแต่ว่า
นะทุกโรคเลย
อันนี้ก็ไม่ใช่เป็น ยังไม่ถือว่าเป็นกรรมพันธุ์
ไม่ใช่เป็นกรรมพันธุ์ถ้ากรรมพันธุ์ปุ๊บก็คือหมายความว่า ถ้าพ่อแม่เป็นลูกก็จะต้องมี4คนหนึ่งพ่อเป็นแม่เป็นนะลูกจะมี1 ใน 4อย่างเงี้ยอันนี้
ครับ
กรรมพันธุ์
ซึ่งครั้งที่แล้วก็ได้บอกแล้วว่ามันมีวิธีแก้
ใช่
นะครับอย่างเช่นเรื่องการออกกำลังกายก็อย่างหนึ่งแล้วก็อย่างเรื่องของการพยายามทำกิจกรรมที่เป็นการฝีมือ
การฝีมือ
นะครับหรือแม้แต่การอ่านหนังสือ หรือว่าอะไรก็ตามที่ให้เกิดความจำ
ใช่
นะครับ
นะโดยเฉพาะที่ตรงนี้ ช่วงเวลานี้เป็นหัวเรียวหัวต่อ60 กว่าแล้วก็
ครับ
อายุเริ่มอ่อนแอลง นะ
ครับ
ลมปราณพร่องในทฤษฎีแพทย์จีนนะฮะก็คือเป็นแผนปัจจุบันว่า ร่างกายเริ่มอ่
ครับ
อนแอนะครับสังเกตอย่างหนึ่งก็คือนอนง่าย
นอนบ่อย
อยากนอนนอนบ่อย
ครับ
นี่คือส่วนหนึ่งของโรคชรา
ครับ
ที่จะกำลังจะมาถึง
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ หนึ่ง นอนได้
ครับ
แต่ให้สับประงกอย่างเดียวตอนกลางวัน
ครับ
ห้ามนอนราบลงไปพอนอนราบลงไปแล้วเราจะสบายพอสบายปุ๊บเดี๋ยวจะค่อยๆจะยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้น
เออ
จาก10 นาทีจะกลายเป็น20 นาทีจาก30 นาทีแล้วจะค่อยๆยาวขึ้น
แล้วกินหลังกินก็ไม่ควรนอนทันที
ใช่
อ่า
นะฮะนี่คือข้อแรก
ครับ
ข้อที่2นะฮะ พอเรา นอนมากไปสมองก็เราก็จะ พักผ่อน
อืม
ทีนี้ผ่อนอย่างเดียวเลย
ผ่อนอย่างเดียวเลยไม่มีกิจกรรมที่จะกระตุ้นเลยอะฮะ
ไม่มีกิจกรรมกระตุ้นเลยนะฮะก็จะ
ครับ ครับ
ทำให้สมองยิ่งฝ่อได้ง่าย
ครับ
นะครับเพราะตอนนี้ วิธีการก็คือ ต้องลุกขึ้นมาทำงาน ออกกำลังกาย
ครับ
นะครับ ครับผม
อืมโอเคไหมครับ
ค่ะค่ะ
ไม่ทราบว่าอยู่เขตไหนครับ
อยู่เขตภาษีเจริญค่ะ
ภาษีเจริญดูทีวีหรือฟังวิทยุหรือดูทางอินเทอร์เน็ตครับ
ดูทีวีค่ะ
ดูทีวีเป็นจานดาวเทียมหรือเคเบิลครับ
ดาวเทียมค่ะ
เป็นจานดาวเทียมหรือว่าเคเบิลครับ
ดาวเทียมค่ะ
ดาวเทียมขอบคุณมากๆนะครับก็ฝากที่อยู่ไว้นะครับเราจะส่งหนังสือไปให้นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณหมอด้วยค่ะ
เอาละครับเราจะพักกันอีกสักหนึ่งเบรกนะครับและกลับมาเข้าสู่เบรกสุดท้ายใครมีคำถาม 026893673 026893673 หรือจะ SMS ก็ได้ด้วยการพิมพ์ TC เว้นวรรคตามด้วยคำถามและส่งมาที่ 4649000 นะครับรายการอื่นๆจะดูดวงอะไรก็ไม่รู้แต่รายการนี้จะบอกเล่าแล้วก็ไขปัญหาเรื่องของสุขภาพร่างกายให้กับคุณผู้ชมสดๆเลยนะครับพักกันสักครู่เดียวครับ